ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนาอีก 15 อาจารย์ดังนะพี่น้อง ครับนี่คือมื้อวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม 68 ลาวพัฒนาออก 738 518 ครับเลขล่างก็ออก85เด้อพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้งวดที่ผ่านมาพี่น้อง เด่น 8 รอง 9เนาะครับเนาะ ครับมา 8 ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เนาะ เมื่อเดี๋ยวพ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับพ่อแต้มจะเริ่มเลยพี่ดอก พ่อช่างคมเนาะครับเนาะบนล่างวิ่งโลด9กับ0เน้นที่0นะครับ9กับ0ครับ ครับเน้น9404เนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง ครับเซียนหยวนบนล่างวิ่งโลด5กับ1นะครับ5กับ1ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดนะครับ บนล่างวิ่งรูด7กับ1เน้นที่7นะครับ7กับ1ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายเด้อครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะคอยเข่าปังๆวันนี้ พี่น้อง FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07นะครับ ปู่07บนล่างวิ่งโลด3กับ6นะครับ3กับ6 3 6นะครับ ครับ3 0 3 4 3 8 3นะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07นะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชนะครับ ครับปู่โคราชบนล่างวิ่งโลด1กับ2เน้นที่1นะครับ ครับ ครับกระบี้14 15 16นะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานนะครับ เซียนหนองหานบนล่างวิ่งโลด3กับ4นะครับ3กับ4ครับ38 48ตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขบอหลายหางนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ่งนะครับ บนล่างวิ่งรูด8กับ2นะครับ8กับ2 2 8นะครับ ครับ88 86 84ตัวเน้นนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ่งนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ครับปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งโลด6กับ7นะครับ6กับ7 ครับงวดที่ผ่านมากับ85เข้าตรงๆได้พี่น้องเด้อ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพอแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ครับแคปหน้าจอครับผม
มันอย่ามา
ครับพอแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่คำชนนะครับ ปู่คำชนบนล่างวิ่งโลด8กับ7นะครับ8กับ7ครับ ครับเน้น8 7 8 5 8 4ด้วยพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนนะครับ ไปต่อครับผม ครับไปต่อที่เซียนคนริมทางนะครับ บนล่างวิ่งโลด1กับ2นะครับ
โอ้
ครับ
ไปยังไก่ยังมา
ครับเน้นนะพี่น้องเนาะ6
ยัง
1 6 2 7 1 7 2นะครับ เอาจะเลือกกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับประเตียบขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ยายนงนะครับ ครับเลขติดบนล่าง731นะครับ เน้นที่7ได้พี่ดอกเนอะ731 7 3 1นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งโลด6กับ7นะครับ6กับ7 6 7นะครับ ครับ62 63 72 73ตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ปู่บ้านแพงพี่น้อง บนล่างวิ่งโลด7ตัวเดียวนะครับ7ตัวเดียว ครับ หัวถึงพาดมากับ85เข้าตรงๆได้พี่น้องเด้อ ครับ70 71 72 73นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่บ้านแพงเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง ครับเซียนหนองคายบนล่างวิ่งโลด8กับ9ได้พี่น้องเด้อ8กับ9 8 9นะครับ ครับ82 83 92 93ตัวเน้นพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายนะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดได้พี่น้องเด้อมา ครับคือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มบนล่างวิ่งโลด7กับ8พี่น้อง7กับ8ครับ เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ79 70 71 89 80 81ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ พ่อแต้มพาไปนับคะแนนนำกันพี่น้อง ครับ 0นะพี่น้องเนาะ0 1คะแนน1 5คะแนน2 3คะแนน3 3คะแนน4 1คะแนน5 1คะแนน6 3คะแนน7 7คะแนน8 4คะแนน9 2คะแนนนะครับ เด่นสุดได้พี่น้องเด้อ รอง 1 กับ 8 พี่น้อง ครับ ครับตัวลอกก็เบิกไว้ได้พี่น้องเด้อ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ เด่น 7 รอง 1 กับ 8 เนาะพี่น้องเนาะ ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อสายวิ่งสายหลุด ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแน่เนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามมาได้พี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับโศกๆมันๆเฮ้งๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม